มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนายนิด้าโพสต์นางเอกดังเตรียมฟ้องคนละ1 ล้านค่ะ เรียกได้ว่ากระแสต่างๆเหมือนจะรุนแรงหนักขึ้นไปอีกนะคะ สำหรับกรณีของนางเอกสาวแต้วณฐพร ตั้งแต่เลิกกับแฟนหนุ่มคนเก่าจนเปิดตัวคนรู้ใจคนใหม่ไฮโซนายประไนและเพิ่งจะมีทริปไปเที่ยวทะเลด้วยกันกับแก๊งเพื่อนๆนะคะ ซึ่งงานนี้สาวแต้วโดนว่าเช้าเย็นทุกรูปใน IG เลยค่ะ แค่เพราะว่าใส่ชุดว่ายน้ำจนล่าสุดเมื่อคืนวันที่ 12 กันยายน 2563 เพจทนายนิด้านะคะได้โพสต์ข้อความว่านางเอกเตรียมฟ้องหมิ่นประมาทคนละ1 ล้านบาทค่ะ หมิ่นประมาทดารา นั่งเก็บหลักฐานข้อความหมิ่นประมาทดาราสาวคนหนึ่งทุกช่องทางทั้ง IG Facebook ทั้ง TikTok เพื่อดำเนินการยื่นฟ้องคดีต่อศาลเร็วๆนี้ หลายสิบรายแคปไปก็คิดไป แล้วก็จินตนาภาพในศาลที่คงมานั่งปล่อยโฮ ไม่ได้ตั้งใจ บรรยากาศมันพาไป พวกลากมากไป รู้เท่าไม่ถึงการ ประมาณนี้ คิดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ค่าเสียหายทางแพ่งที่เรียกคือ คนละ1 ล้านบาท เนื่องจากเป็นนางเอกดังมีชื่อเสียงจะเอาปัญญาที่ไหนมาจ่ายคิดดู ถ้อยคำต่างๆสรรหามาว่าคนที่เราไม่รู้จักได้อย่างไรถึงเพียงนี้ เดี๋ยวจะมาพิสูจน์ให้เห็นกันว่าดาราเพียงแค่มีอาชีพนักแสดง มิใช่ผู้แทนราษฎร มิใช่คนของประชาชนที่ใครจะสามารถว่าอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องส่วนตัว อบอุ่นในโลกโซเชียลเดียวดายที่หน้าบัลลังก์ ประโยคนี้ยืมเข้ามา ดารามิใช่บุคคลสาธารณะ ดาราคืออาชีพนักแสดง ดาราไม่ใช่ผู้แทนราษฎร คดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ทนายนิด้า ทนายหญิงสายลุย ทนายนิด้า สรัญญาหวังสุขเจริญ ซึ่งงานนี้ชาวโซเชียลก็ได้ชี้เป้าว่าคือนางเอกสาวแต้วณฐพร ด้านทนายนิด้านะคะไม่ได้ตอบระบุชื่อ แต่เข้าไปคอมเมนต์ในเพจเจ๊มอย108ใต้โพสต์ที่กล่าวถึงแต้วว่าเบาได้ก็อยากให้เบาอะ หลายๆครั้งมันรุนแรงเกินไป คอมเมนต์ของชาวโซเชียลบางส่วนที่ว่านางเอกดังนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามทางทนายนิด้านะคะ ยังไม่ได้บอกว่านางเอกดังคนนั้นคือใคร แต่คนที่มือลั่นชอบว่าคนอื่นตามโซเชียลระวังตัวด้วยนะคะ ขอขอบคุณทนายนิด้าและขอขอบคุณสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ